ภาษากายนี่เช่น
ก็ ภาษากายเช่นเอ่อคือเราจะรู้อะค่ะคนคนที่มาเล่าเนี่ยเหมือนเราพูดกับใครเนี่ยเราจะรู้ว่าเขาเขาฟังเรามากน้อยแค่ไหนอะค่ะมันจะสัมผัสได้อะค่ะอะค่ะ
อืม อืม อ่ะถ้าอย่างนี้เนี่ยทางโทรศัพท์ ทางโทรศัพท์ต้องมีไม่เห็นหน้าเนี่ยจะทำยังไงอะฮะจะให้เขารับรู้ไง ต้องมีอืมอ๋อเออออะไรอย่างนี้ไปด้วยไหมฮะใช้อย่างนั้นไหมฮะ
ใช่ต้องมีต้องมีการโต้ตอบกันนิดหน่อยแต่ว่าไม่ใช่แทรกเรื่องของเขาอะค่ะ
<laughs> ต้องไม่เปลี่ยนเรื่องเหรออ่า
อ่าใช่ตอบรับเรื่องราวนั้นนะว่าเรารับรู้นะ
เรายังอยู่ในสายนี่นะ
โอเคเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
คือคือต้องมีมีโต้ตอบกับกับคนที่คุยอยู่อะค่ะอืม
อ่า โอเคผู้ที่พูดอยากให้ผู้ฟังเป็นยังไงหนึ่งคือฟังอย่างตั้งใจใช่ไหมครับแล้วอะไรอีกครับ
อืม เอ่ออาจจะให้ให้ข้อแนะนำบ้างก็ได้นะคะนั่นแสดงว่าเขาติดตามเรื่องราวของเรา
อืม
เอ่อใส่ใจในการที่จะแบบว่าบอกกล่าวว่าเออเขาเขาคิดยังไงเขารู้สึกยังไงกับเรื่องนั้นนะคะ
อืม เอ่อเมื่อสักครู่นี้ไม่ไม่อยากจะเรียกว่าเป็นคุณอูเองนะครับแต่ว่าเป็นตัวแสดงละครอันหนึ่งบอกว่าบอกว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใส่เข้ามาเลยเนี่ยอันนี้ความรู้สึกเกิดอะไรขึ้นกับคนฟัง
มันเหมือนกับอย่างที่บอกค่ะมันยังไม่มีที่อะค่ะเลยค่ะของยังไม่ออกมาเลย
อึดอัดเลย
ของเรายังเยอะอยู่เลยแล้วแบบมีของของใหม่เข้ามาอีกแล้วอะค่ะเรา
อึดอัดเลย ใหม่มาอีก อืมถึงแม้เป็นข้อแนะนำนั้นไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยเหรอ
มันก็แย่ คือข้อแนะนำเนี่ยบางทีดีค่ะตอนนี้ยังไม่พร้อมจะรับอะค่ะ
อืม
อืม
มันก็ไม่เข้าอะค่ะ
อย่าพูดมาเลยอย่าพูดมาเลยฉันพูดก่อนฉันพูดก่อนอืม
มันไม่ได้บางทีเนี่ยเราแบบไม่ได้ยินด้วยนะคะ ว่าเขาแนะนำว่าอะไรคือ
อืม
อ๋อ
มันเหมือนกับมันจดจ่ออยู่กับการที่เราจะบอกอะค่ะเรื่องของเราอยู่อะค่ะ
อืมอืมอืม
คือคือเมื่อกี้นี้เนี่ยบอกตรงเลยว่า ก็ ทำด้วยความหวังดีทั้งหมดเลยนะ
อืม
รู้สึกว่าอยากช่วยเพื่อน
อืม
รู้สึกว่าอยากทำความเข้าใจเขาก็เลยถาม
อืม
ถามถามถาม
อืม
อยากแลกเปลี่ยนความทุกข์ของตัวเองเพื่อนจะได้รู้สึกว่าเขามีเพื่อนร่วมทุกข์อยากแนะนำเพราะว่าอยากให้เพื่อนพ้นทุกข์อยากให้เพื่อนมีทางออกคือมันเป็นความหวังดีอะค่ะแต่มันเป็นความหวังดีที่เราอาจจะไม่รู้ตัว
อืม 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 ครับ อืม
แล้วก็มันเป็นความหวังดีที่เป็นความหวังดีแบบเราอะเรายังไม่รู้เลยว่าว่าเพื่อนเขาต้องการอะไรอะค่ะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็ว่าถ้าจะฟังให้ดีก็อาจจะวางความหวังดีของตัวเองไว้ก่อนด้วยนะ
ครับ
วางอคติเนี่ยไม่ใช่ทั้งในแง่ลบแง่ดีด้วยทุกอย่างเลยพักไว้ก่อนเนี่ยแล้วพอฟังเขาไปจนจบแล้วเนี่ยเราอาจจะถามเขาก่อนด้วยบางทีเขาอาจจะหาทางออกเองก็ได้นะบางคนเนี่ยค่ะเล่าไปจนจบแล้วอ๋อเออฉันคิดได้ว่าควรทำอย่างนี้นี่นาบางทีเขาอาจจะคิดเองได้
อืม อืม คิดได้จากตัวเองที่พูดไปทั้งหมดเนี่ย
อ่า ใช่โดยที่แบบยังไม่ต้องได้คำแนะนำก็ได้
<laughs> เออตัวเองเป็นคนสร้างโจทย์ขึ้นมาตัวเองก็หาคำตอบได้จากการที่ตัวเองพูดตรงเนี้ย
อ่าใช่ซึ่งบางทีผู้ฟังอาจจะถามกลับก็ได้ว่าเออแล้วที่พี่เล่าทั้งหมดเมื่อกี้พี่ว่าทำไงดีอะ
อ่า
อื
เขาอาจจะตอบเองก็ได้อะค่ะว่าถ้าคำตอบมันมาจากเขาเองเนี่ย
อืม
เพราะตัวเราแค่เป็นคนที่แค่แค่ช่วยเขา
อ่าใช่
ให้เขาได้ช่วยให้คิดกับเขาอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ใช่
อืม
ใช่
โดยส่วนใหญ่แล้วเมื่อกี้บอกว่ายากที่สุดก็คือ คนที่ใกล้ชิดกันคนที่อยู่ในบ้านเดียวกันนี่แหละฮะ
ในบ้านเดียวกัน คือตอนนี้ก็คงเป็นเข้ากับสถานการณ์มากนะคะเพราะว่ามันก็คือบางคนจะบอกว่าการเมืองนี่มันเป็นเรื่องข้างนอก
อืม อ่า
ไม่เกี่ยวกันตอนนี้มันไม่ใช่ละ
ครับ
การเมืองเนี่ยมันแทรกซึมเข้ามาอยู่ในในในตัวเราในในพื้นที่ของบ้าน
อืม ครับ
ใช่ไหมคะความเห็นต่างความอะไรอย่างเงี้ย จะใช้ยังไงเนี่ยนะคะ คือบางทีเนี่ยเรามองภาพของของความคิดต่อต่อเรื่องราวใดๆเนี่ยบางทีมันมองโดยเหมารวมอะค่ะ
ครับ
มองโดยเหมารวมแล้วก็มองโดยที่เราตีความเอาอะค่ะ
อืม
นะคะอย่างบางที ได้ยินคนที่บ้านพูดบอกโอ้เบื่อจริงๆเลย
อืม
อยู่ๆนั่งก็มีเสียงลอยมาว่าเบื่อจริงๆเลย
ครับ
แล้วเอ๊ะคนเป็นภรรยาก็เริ่มอ้าวเบื่ออะไรล่ะ เริ่มคิดแล้วใช่ไหมคะ
เออ สามีเป็นคนพูดนั่งนั่งอยู่เฉยๆเบื่อจริงๆเลยพูดดังๆออกมา
นั่งอยู่เฉยๆทำนู่น อ่าขึ้นมาค่ะ อ่าภรรยาก็เริ่มเอาคิดไปไกลแล้วนะคะตีความไปละ
เออ อืม
เอ๊ะเบื่อเรื่องอะไรนะเรื่องตอนนู้นตอนนี้ตอนนั้นก็คิดเชื่อมโยงไปฉันทำอย่างนู้นอย่างนี้แล้วเขาไม่พอใจหรือเปล่าเออหรือเขาเบื่อฉันนะคะอาจจะคิดเลยไปถึงอย่างนั้นได้
อืม อ้าวฮะ
ใช่ไหมคะแต่เอ๊ะ
ผมว่าไม่คิดเลยแล้วฮะคิดตั้งแต่แรกเลย
<laughs> ค่ะ
อันแรกเลย
อันแรกเลยใช่ไหมขึ้นมาเอ๊ะเบื่อฉันหรือเปล่าว่าเราหรือเปล่า
<laughs> ฮะเออ อย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้สิผมถามอย่างนี้ใช่ไหมฮะผู้หญิงได้ยินคำนี้มานะ
อย่างนั้นหรือเปล่าใช่ไหมคะ อืมบางทีไปถามคุณสามีเนี่ย
อ่า
พอไปถามจริงๆอ่ะเอ๊ะ เป็นอะไรคะ ทำไมทำไมถึงเบื่อล่ะเกิดอะไรขึ้น
อ่า
คุณสามีอาจจะบอกก็ได้ว่าก็วันนี้ที่ทำงานน่ะ
อืม
อ่ามีเรื่องเนี่ยเจ้านายเรียกไปคุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะอ่ะปรากฏว่าเป็นคนละเรื่องกัน
อ๋อ
อืม
ใช่ไหมคะ
คือถ้าเราไปไต่ถามก่อนไอ้สิ่งที่เราคิดว่าเป็นเรื่องของฉันเมื่อสักครู่ไม่ใช่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วปัญหาตอนนี้คือเราเราเห็นไม่เหมือนกันแต่เราไม่คุยกัน
อ
อืม
ื ม
เราแบบไม่กล้าที่จะเข้าไปกับอีกคนนึงว่าเอ่อเป็นอะไร
อืม
อืม
เกิดอะไรขึ้น อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันก็เลยเกิดเนี่ยค่ะพอไม่คุยกันเนี่ยช่องทางสื่อสารปิดมาไปคิดกันเองไปไกลแล้วอะค่ะ
อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
ถ้าอย่างนี้กรณีอย่างนี้เหมือนกันบอกว่าเอาถ้าเรารู้ก็รู้ว่า ประทานโทษพ่อเราก็สีหนึ่ง
อืม
ลูกเราก็สีหนึ่งอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็ก็แล้วทั้งสองเนี่ยคนละสีคนละพวกเนี่ย ถ้ารู้ทั้งรู้ว่าเป็นความขัดแย้งไม่พูดกันเลยได้ไหม
ไม่พูดกันเลยได้ไหม
อืมหมายถึงไม่พูดเรื่องนี้นะ
อืมคุยเรื่อง
เก็บมัน
อ๋อ
อื่น
เขาเรียกว่าซุกใต้พรม
บ้านนี้ไม่คุยเรื่องการเมือง
เออได้ไหม
ถามว่าจริงๆแล้วได้ไหมอะคะที่ผ่านมาอาจจะต้องถามทางบ้านเนาะคุณผู้ชมว่าจริงจริงๆแล้วได้จริงๆไหมคะ
ก็เปิดทีวีมามันก็มันก็
เปิดทีวีมาก็มี
มันก็เห็นสีแล้วนี่เนาะว่าแตกต่างกันตอนนี้เออ
ใช่ค่ะ อ่า
ได้ไหมแต่ว่าเราเราห้ามไม่ให้บ้านนี้
มันอาจจะยาก
<laughs> ดูทีวีช่องนี้ห้าม
ดู
อย่างนั้นมันก็บอกว่าไม่ใช่ประชาธิปไตยอีกสิ
หรือ หรือถึงห้ามดูทีวีอ่ะบางบ้านเขาทำห้องนี้เปิดได้เฉพาะช่องนี้ห้องนี้เปิดได้เฉพาะช่องนี้ในบ้านถ้าคุณไม่อยากดูคุณอย่าเข้าห้องนี้
อืม
แต่ว่าคนที่มีความคิดความเชื่ออะไรมันก็ยังอยู่กับเราใช่ไหมคะ
อืม
บอกว่าให้เลิกเชื่อเนี่ยเลิกคิดแบบนั้นเลิกมีทัศนคติแบบนั้นได้ไหมล่ะแต่ส่วนหนึ่งที่คนทะเลาะกันเนี่ย
อืม อืม
ข้อสังเกตหนึ่งก็คือว่าเขารู้หรือเปล่านะว่า ทำไมลูกถึงชอบแบบนั้น ทำไม
อืม
สามีหรือภรรยาเราถึงชอบไม่เหมือนเราอะเรารู้ไหมเพราะว่า
โอ้ เออใช่เป็นคำถามที่กระโดดข้ามไปถึงก่อนหน้านั้น
เวลาเราไม่ชอบ เวลาเราไม่ชอบอะไรเนี่ยเรามักไม่อยากยุ่งด้วยใช่ไหมคะอ่ะสมมุติสมมุติว่าอูไม่ชอบ
อ่าฮะใช่
เอ่อไม่ชอบ เสื้อแดงสมมติไม่ชอบเสื้อแดงอูก็ไม่อยากดูอ่ะอูก็จะไม่ดูทีวีของเขาไม่รับสื่อเขาไม่ฟังปราศัยของเขา
อืม อืม
รู้จะรู้ได้ยังไงว่าทำไมคนเสื้อแดงถึงคิดแบบนั้น
อืม
ใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยคือการการปิดความขัดแย้งไว้ก่อนมันอาจจะช่วยปฐมพยาบาลได้เบื้องต้นถ้าเราทะเลาะกันแรงมากๆเนี่ย
อืม
ก็อาจจะอาพักแป๊บนึงลองไปหาอะไรที่มันยึดโยงเรากันได้ก่อนแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะเชื่อว่าความความขัดแย้งเนี่ยยังไงมันต้องมันต้องเอามาเอามาดูกันอะมาค้นหาร่วมกันว่ามันมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากชุดความคิดความเชื่อ
ครับ อืม ครับ
อะไรที่ทำให้เขาเชื่อแบบนั้น
ตรงนี้ก็คือว่า แทนที่เรามาสนใจในประเด็นที่อยู่ความขัดแย้งข้างหน้า เราไปสนใจตัวตนของพ่อเราของลูก เรา ที่ไปสนใจตรงนี้ได้ยังไง
อ่า
ถูกไหม
ก็ก็อยากจะเตือนไว้ก่อนว่ามันอาจจะไม่ได้ราบรื่นเลยนะ
อ่าฮะ
การคุยกันครั้งแรกเนี่ยอาจ
อ่าใช่ใช่
อืม
จะไม่ใช่แบบอ๋อใช่เหรออย่างนี้เอง
เข้าใจกันด้วยด
อืม
เข้าใจกันเลยได้ตั้งีแต่ต้นเพราะว่าคนเรามันมีความคิดเห็นแตกต่างได้เยอะอะค่ะ
อืม ครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยสถานการณ์มันก็มีมีหลายเรื่องให้ให้คนมีความเห็นต่างได้มันอาจจะอาจจะใช้เวลา
อืม
บางที่อาจจะใช้เวลาเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีก็ได้แต่ว่ามันมันมีความเป็นไปได้เสมอที่คนเห็นต่างกันจะจะอยู่ร่วมกันอย่างอย่างสงบสุขได้นะคะ
ครับ ครับ อืมฮึ อืมฮึครับทั้งสองท่านมีอะไรที่อยากจะเสริมในบทบาทตรงนี้บ้างไหมฮะ
เอ่ออันนี้แบบว่าอยู่ด้วยกันพูดคุยกันใช่ไหมคะแล้วเกิดความขัดแย้ง ที่เคยเห็นมาก็คือว่ามีมีน้องมาเล่าให้ฟังว่า คบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนเด็กๆเลย
อืม
แล้วพิมพ์ Facebook อะค่ะ แล้วความคิดเห็น
ครับ ฮะ
พิมพ์ในคอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็แสดงความคิดเห็นไปนิดนึง
ครับ ฮะ
เพื่อนก็เข้ามารุมต่อว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เราก็แบบตัดขาดความเป็นเพื่อนอันนี้คือนี่ไม่ได้คุยกันเลยนะคะ
อ๋อ
คือแค่แบบเห็นความคิดที่ต่างแล้วก็
อ่า
หนูก็เลยรู้สึกว่าเออเออตรงนี้มันแบบว่าเราขาดการสื่อสารการรับฟังการที่ฟังเหตุผลหรือว่าความเข้าใจซึ่งกันและกัน
อืม
มากเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราเรารับสื่ออย่างอื่นที่ที่มันทำให้เราคิดตามอะค่ะเหมือนเหมือนที่ตะกี้โอพูดว่าเราเราฟังจากสื่อหรือว่าความรู้สึกของคนหนึ่งแล้วเราก็มาตีความไปเลยว่าเขาต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เนี่ยแต่แค่ข้อความบางข้อความมันทำให้เรา
อืม ครับ ครับ ความสัมพันธ์
ขาดความสัมพันธ์กันเนี่ย
ความสัมพันธ์ยาวนานถูกพังทลายด้วยตัวอักษรไม่กี่ตัวเพราะเหตุนี้
ใช่ค่ะ ใช่
ของพี่อ้อยในฐานะที่ไป เป็นแอร์โฮสเตสนี่ต้องไปเห็นประเทศพัฒนาแล้วเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
โดยส่วนใหญ่แล้วประเทศพัฒนาแล้วหลายๆประเทศก็จะมีพรรคเอาอย่างสหรัฐอเมริการีพับลิกันกับเดโมแครตสลับกันขึ้นลงขึ้นลงมีอยู่ถ้าสีเขาก็สองสีเหมือนกันอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ พี่ว่าการพัฒนาประชาธิปไตยของเขาไม่มันไปถึงอีกระดับหนึ่งแล้ว
อืม
บ้านเราเนี่ยว่าไปแล้วคุณภาพของประชาชนเราเนี่ยยังเทียบกับประเทศที่เป็นมหาอำนาจไม่ได้ แล้วก็ความแตกแยกที่เกิดขึ้นในบ้านเราเนี่ยพูดกันตรงๆเปิดใจเลยนะคะมันเป็นการแตกแยกที่รุนแรงมากที่สุดเลย
อืม
อย่าว่าแต่อย่างที่หนูบอกเลยคือเพื่อนที่เคยเที่ยวกันคลานตามกันออกมาก็ยังคิดคนละอย่าง
อืม
พ่อแม่ที่อุ้มท้องมาเก้าเดือน
อืม
คลอดออกมาเนี่ยลูกกับแม่ก็ยังคิดกันคนละอย่าง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะขอโอกาสเนี่ยถาม ทั้งอุทั้งโอในฐานะที่เป็นคนที่ปฏิบัติการเพื่อให้เกิดสิ่งดีๆจากวิกฤตอันนี้ถามจริงๆค่ะค่ะประสบความสำเร็จเยอะไหมคะ